สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับ guitar สวยๆกันต่อนะครับผม อ่า เจอหลงอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ninety-one นะครับ สวยตัวนี้สวยมากแล้วก็เสียงดีด้วย ตัวนี้จะเป็น Topsolid นะครับผมเป็นหน้าไม้แท้นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูงานก่อนสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะตัวนี้จะเป็นทรง D ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันนะตัวนี้จะเป็นทรง D ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมเดิน abalone รอบตัวค่อนข้างที่จะสวย pickguard นูนนะครับผมอ่า ตัวนี้ต่างชาติเล่นกันเยอะเลยนะบอกไว้ก่อน <laughs> อ่าให้ดูหัวก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นลูกบิดสีทองนะครับผม หัวคล้ายๆมาตินเลยลูกบิด Open Gear สีทองก็สลักพวกดอกไม้ลูกบิดลูกบิดสวยมากเลยผมชอบมากเลยมีแค่ตัวเดียวนะอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยเมื่อกี้ผมกะว่าจะไม่ทำคลิปแล้วแหละเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำคลิปทิ้งไว้แล้วกันนะครับคอเออหัวจะเป็น diamond แล้วนะตัวนี้นะครับผมจะเป็นหัว diamond นะครับผมนี่ ลายไม้โหดมากลายไม้สวย ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ลายไม้ตัวตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ อะไรวะ วอลนัทดำ สามชั้นอ่าเนี่ยตัวเนี้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะ <laughs> สวยจริงสวยจริงตัวนี้สวยจริงสวยมากนะครับผมนี่ลายไม้ โอเคเป็นโปร่งไฟฟ้าภาคไฟฟ้าที่ติดมาจะเป็น Fishman มีตัวตั้งสายให้ในตัวนะครับผมอ่ะตามนี้เลยโอเครายละเอียดตามนี้เลยนะครับผม ข้างหน้าจะเป็น Topsolid นะครับโอเค ขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังกันก่อน อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับใครชอบก็ปิดไปก่อนเลยนะมีแค่ตัวเดียวนะ อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่นผ่านตู้แอมให้ฟังก่อน อันนี้คือเสียงที่ผ่านตู้แอมแป๊บนึงขออนุญาตหา pick ก่อน <laughs> โอเคได้แล้วมา เราก็สามารถปรับเอาว่าจะเอาเสียงแหลมอะไรก็ว่ากันไป แหลมไป นี่ อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม อ่า เสียงดีใครที่อยากจะเอาไปเล่นงานเอาไปลุยงานได้เลยตัวนี้เอาอยู่นะบอกไว้ก่อน ไล่เสียง balance ให้เรียบร้อยหมดแล้วขออนุญาตเล่นเสียง guitar เปล่าๆให้ฟังก่อน เสียงค่อนข้างจะอุ่นๆนุ่มๆผมแนะนำให้เล่นเลยตัวนี้คุ้มคุ้ม อันนี้จะเป็นเสียง guitar เปล่าๆนะไม่ได้ผ่านแอมนะ อ่าอันนี้คือเสียงที่เล่นผ่านตู้แอม อันนี้คือเสียงที่ผ่านตู้แอม อ่าอันนี้คือเสียงที่ผ่านตู้แอม โอเค อันนี้อันนี้ผมปิดแอมแล้วนะอันนี้คือเสียงเปล่า โอ้ยเบสนุ่มตัวเนี้ย ตัวนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับผมไม่มีของแล้วนะผมไม่มีของให้แล้วนะครับผมเป็นคอไดมอนด์ด้วยนะครับผมตัวนี้ลูกบิดก็สวยลายไม้โหดมากตัวนี้นะครับผมคือ ถ้าใดที่จะสั่งผมก็ให้ตัวนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวมาพร้อมกับ pickguard นูนตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับผมท่านใดสนใจปิดก็ปิดได้เลยนะครับผมค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะ ninety-one Guitar นะครับผม PD15 Topsolid นะครับผมสวยมากตัวนี้ผมบอกก่อนเลยสวยมากนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทปิดได้เลยถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทเข้ามาถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ